Bye-bye. แค่เดชจอดแล้วกินตั้งแต่น้ำตั้งแต่น้ำน้ำแล้วก็แซวนี่นันเด้ใจไอ้เจ้าปูเน้หนอนทางทีมีเมียจนลูกง่ายแล้วบอก อยากได้ขันลูกไผ่ไปไว้ถ้าเบิงเง่งแงงบอด้ นี่คือสาวงามแห่งเมืองจอเจียแต่แตี่ขึ้นมากกระสุดสันสาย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 ใบหนึ่งึ้น้อยกระยาเด้อล่ะเด้อโอ้ยน้อยแต่ใจใหันไงใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปยมีมหาประเทศลาเราเทพสมนี่คือ แ er ม่น pues nah ี่คือแม่กันไซแม่กันไซด้วยนี่เด้อแม่กันไซไม่มาขึ้นมากตัดมานานี่ละจื่อได้บอกเมื่อนั้นแม่แม่กันไซเป็นบอกดีมื่อมาให้แม่สิฟซูขวาญให้ละสบายดีโอ้ยเนื่เหอยั่นใั่นยังไงเนาะหล่ะเนาะโอ้ยสม่าอ้วนอุ้ยสวยแทร์อันนี้มาเป็นลูกสาวคือมาอันนี้มาคนงามแท้โอ้ยคนงามเหมือแม่เอาไปในลูกสาวเจ้าอย่น้องสาวเพื่อน ลูกสามลูงสองคนละม,มาซูขอนอะไรได้ไหมนั่นน่แม่เล็กแหงขนาดในเจ้านี่บุญวาสนาทำได้ไอมปัจจุบันมาซูขอนซื้อคนซาบนที่โลกนะสู้ขวัญะซื้อกลาตัวมากอ้าวแม่ไทยสิมาสู้ขวัญให้เจ้ามีคนแรกไหมแม่กาในโลกนี้คือสิมีแต่แม่นี่แม่ผู้เดียวสู้ขวัญทางอากาศแม่แท้ๆแม่แท้ๆหันซื้อจันทร์สวรรัสดิ์พูลเมียนจันทร์สวัสดิ์อย่าจันสวัสดิ์พูลเมียนจันทร์สวด์ลูกสินหาไต อย่าสีทานใต่แบบธรรมดาเลยพี่ฐานใต่เลยคนใต้ใต่ปั้นเนาะเอาเด้อลูกสีทานใต้บ้านหอมเมืองหาดเซฟองนี่โอ้โยโกเขาหน่อยกับมันเท่าไงคือแบบบออันนี้แม่เอาแม่อยู่บ่ดีลูกออกฮอนกินยายังกระบ่ดีร้อยผ่านพันหยาละแม่นั่งจมอยู่คนเดียวจะมาปว่ไปการกันคืนอย่ มา่าลูกกัอนจะวกันคนกยอะแม่ตาตุกใช่แตเพิ่มอามากออัลเจนลาขาดมีเพศจะไดลูกขามันงพี่เพรจะไดงนิดแ้มนีการี่ะาพี่ลูกโอ้แม่น้อยเพใช่ไหมล่ะนี่คือยังยังม

เอาอันลูกสาวคอยร้องคอยก็อายุเจังสิแหละมิกิตัแม่มิกิมิกิตัวให้ดูซีซองมิกีื่อเรางิคิเลยบอสไปร่ายการแสดงวันหยุ่ว่นจนทร์ที่ขันเจ็ดสิบห้าปีละเดือนสี่นี้อ่าเจ็ดสิบหก เด็กไปนี่นะแล้วก็ทำเป็นตู้เครื่อเม้าทาวไลน์แล้วโลกก็เออแู่แบบแข็งจ้า เอาอาเอาะแปบเวจะออกเอเอาไปเนอะิงดริงลริงด like ิงลิงิงิงตกศารหางสั้นจริงจริงริงจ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 ิงอาแล้วม่เอาไปใช้เาไปการเาจะบอนอนคนเราเฮี้ยงันหน่อยใช่ไหมสาวค่ะมาแม่มาจินตับมะงักน ไปไปเอาแหละกระสุไายลำไรลูก้มันลเอใส่คุณอะกันเย ไม้ลนไม่ไกลต้นคนชมหน้าสนทุกคนพี่น้องลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคนลูกสาวแม ม้อะไรตูแม่กันสาเพื่เตรียมมากับเขาเพื่นบอกว่าเพื่อนน้อยใจง่ายจะมาแล้วกลัวเอาไม่ไหมใครจะมาจะมาทำความผูกพันกินข้าวร่วมร้าางหรเด้อเ่นลเด้ยจะเรื่องนี้กก่อนกยกินข้าวร่วมภาสก่อนผัดขาร่วม้ากินผไข่กินปลารวมอมาเข้ามาเอายืนเอาหั่น at ิเขาเอามาหลูกอยู่ไหนอันั้นอยู่ไหนยมมาลูกุมจังเออบอสบอ เจะทีปท้องตรงนะาคนก็จดามไปตั้งแต่ปานสองมุนโอ้ยจำได้สามโมงนั no ่นแหละเพราะว่าเาาว่าสามโมงอ่ะอรอแม่เพราะว่าไปลาไปกินเอาแรงจากสุดให้ถือแก้วกระแดกแม่กดกรไดแม่กะสั่เา เอาขาไปกินกับแมกันไปกินแบบว่ากินแบบแฟมิลี่เนาะองวางแขกด้วยดยด้วยอได้เปกันเลยคือเ็นตําเองแล้วะเด้อไปตะก้อนมุกีบอกเมื่อคืนนี้นนษาแล้วก็นำของเพินเนาะนห้องนํารองมิ่งไปกินโลกไปกินก็ิเลาะนนั้เเห็นพี่น้อยนี่นเคยเห็นไต้หวยินยงคกนอย่ลยนอันออแซไปไปกินอไก ปเป็นอยังไงกินลลกป่ะอ้าวอันนี้คือเป็นปั้นกันลูกแเอาไปแม่มีอะไรกินสมัยหล่อไปแไ่ห้องหมอพอแดงผ่าตัดแม่น่งพ่อแม่กินแล้วแม่กินใจพ่อแแดงกินแล้วอ๋อพอแม่ห้อง ไปดนเ่เาฝ่ายอกมวนมวลนมักแล้วเปามบขมับนมเข้ามวนน่ะล่ะขมวดนด่แหลขมวมป็นยังงั้นเ uh ีจบไอ้น้ำใจเลนีนี้ก็ใช้ที่านกันใ้ที่านกันมดีดีไหมมดีใจมดีใจไม่อยู่ที่ทานกับทานใจเอาว้ามันทามสนทหอมโอเคอาลัดบ้านคอยยุหันเต้คอยออกบ้านจังเต้พักยหาิบ

บักดำด้มันเต้นกับเมียมันรุนมันยังแหลมมาหาเมตุมเบิรเจ้ายันตัวเด้อเบิรย่ฟอไรก็ยูนี่น้องเราเปอร์ไก็ยูนีเออเออเออาไปนี่เป็นจิตวครานเปเบิร์เดย์ทุกอยู่กับยู่นีเออเรามหาไซกับยูนีเออควันซิ่งก็มมอยูนีเบิร์ดอยากใจเด้อูกเด้อบเมียงต่อเบ้อเีงอเมสยบัซบูเขาไซบูเขาแต่เป็นเบิร์ดเอาไซบูี่ปุ่นเมาปากแต่บูเกาหลีเดมาแม่้องต้ออืม อันนี้อันนี้ลูกฝากมาให้แม่นะลูกเคยกบมาจันทร์กับแม่นะทั้งโงมายาแม่ดีมั่วใจลูกเอ้ยดีมักดใจใจหลายลูกลูกให้ลูกห่างลูกมีให้ลูกมันลูกเยินให้เป็นทัวเดียวเมียเดียวให้เป็นโมคูหักแพงกันกับแม่พระดีเด้อลูกเด้อยาทิมยาป้ากันให้ฟันกันดังเสื้อเงาเฟื่อกันดังเสื้อสร้างเสื้อมาขอหักแม่น้ำบอมเวาสิหักแต่แม่พระดีแม่พระดีคือกันกับให้หักแม่คือกัน เด้อลูกเด้อไปพากันเมืองสาลุกหลานเด้อบายลูกเด้อโอ้ยแม่ขึ้เนาะคันอันน่ะคันบอมาจังซันน่ะมานอนน้ำแม่ในี่เนาะลูกเนาะแล้วก็บงานทอไม่อย่างนี้น่ะเฮ็หตุไดเขาสิอยากมาหาหนาแม่ก็คึดไปโตนีรัตเออระบาดนี่เจ้าก็ะเเวออีกว่าสามหมูว่าสามหมู สามโมงสิมาหาแม่ล้วแม่หันเครียดงอกไปเิ่านึงล่ะงอกไปขึ้นแนวใดแล้วแม่มาขึ้นอีกว่าโอ้หนาเขายงนี่แล้วก็เงินเท่านี้เขาไม่เห็นเขาสิว่ะสี่บัววายจังซี่ให้กูอีกบอสพูดอ่ะบอสเขาเขาต้องขึ้นด้ด้ยนะขึ้นได้มีสิทธิ์มีสิทธิ์ขึ้นอันนี้แม่ต้องเล่าถือต้องบอกแม่แล้วแม่เออแม่บอกละแม่เล่าถือบ่อยละนั่น พ่อยคนพันคนนะลูกบ่มีเทียงทำดอกคนลาวเฮานีินะลูกอันนี้ีแม่ขอเบ้าบ่าต้องเครียดแม่เว้าจังสิแม่บอกแม่เว้าถือล้านค้นข่ากันเหียนเงินซะตวัวแม่บอกล่ะไตว่าจิตใจฮะนาะมันกับมือโบคือเือนดอกลูกแม่บอกล่ะ อันนี้เป็นเอิน่าผ้าดคิมหอทองภาษาไทยนั่นล่ะนี่ล่ะอไปเลยอันนี้ผ้าดคิมยังเลยในลูกเนี่ยพาดคิมยังเออตันพลางเป็นว่าผ้าดคิมหอยทตันพลคิมมันชิเป็นยังได้นึ่วแม่เออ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 มาๆพี่เลยพาชนมันมันกระเขาลูกค่ะผ้าที่เนี่ยนั่นล่ะจื้อไว้เด้อลูกเด้อท่านผู้ชมนี่คือรายการความนี่เป็นความเลิกความนี่เป็นความเลิกลูกฟังเอาโดยความพญาพญาพญา ้องเจ้าอาของคอยตอดเงาห้องเจ้าเศร้าของคอยตีเวกันว่าความพยานนี่นะลูกขั้นผู้ใดได้ความพยานความเก่าความเก่นะไปเพิ่นไปเลิกไปลูกดอยเนาะจื้อไว้โดยด้วยภาษาคนลาวนี่มันได้หลายร้อยอันพันอย่างแม่บอกหลอกอันนี้สิบอกเลยเทรานี้อันนี้สิเลิกได้แม่อ่านบาทเดียวเลยนี่แม่บอกเลิกกัเ็กลยโอ้ บอแง้มคยจะเห็นลายฝันจะไหลละอออันนี้บอกบอกเลยตื่นยิกนี่เข้ามาเดี่ยวดีขึ้นบดีบอมแมนเรื่องดีดีตายาวยขบบอรดบอรู้ดบอรอดลูกกำลัมาเห็นเนาะอือก่อปฐญไถเนาะอืออันนี้วะแม่เลาออกไปนี่นะความเข้าใจก็เข้าคนะ ันนี้ฮนันมันมันไปเลกได้อีนี่อีนี่มันไปเลกได้มันรักมันูจ้จากควาวอันผ,ผู้เท่าว้าแนวใดนะมันสีกหัจักยิกนี่บอกโทธาโบมันก็เก็บแต่มันเก็บไหนนี่แหละก็อีลาผู้เท่านี้นะมาจากเบ่งคันคนรักคนแหลมพนะแม่บ่ลละนั่นละผู้ใดมาหาคอยนน่้นะได้ได้ความดีหรือได้ความสละกี สรุปแล้วแม่มีลูกสาวสองคนนี้สลาบเบิร์ดคือแม่ในบ่นนได้เรื่องหายันได้เรื่องเบิร์ดทั้งสองเดื้อหลงเลยมาหาแม่ถาบ่มาแม่ว่าออกไปฮะนะลังเท้อเอาไปว่าอยู่ทางหลังไม่ก็ได้ ความรักความแหลมอันไหนดีอันไหนบ่ดีขนาดถ้าเห็นลูกสาวสองคนออกทีวีแม่ก็ต้องต้องโทรก่อนสายแรกแล้วเนาะที่คนจะได้หุ่มมาโอเคอ่ะจับประสมเดี๋ยวก็แม่เด้อจับประสมตอนนี้รายการตำรวจทัวก็มันจะสุดปรายจะต้องกลับไปอก็เวทีนันทีการสัมภาษณ์แม่แล้วมีความรู้สึกเังไใจมื่อนี้ก็น้อยมีความภูมิใจและขอขอบใจมือกล้องน้องไทรหลาน้องก้อยลุกรอแล้วก็สาวนิดาแล้เจ้าอ่าแม่กังวลใจขอบใจหลายได้แม่เด้อดีใจเนาะ เราะมีฝ่ายผแกกในลูกทั้งสองทั้งสามนะค่ะกท่านผู้ชมเพรันโอกาสอานายังสิได้พบกันอีโด้พบโอกาสโอกาสนานะเจ้าสำหรับวันี้กล้าก็บาสายดีเจ้าบายบายแม่บายบายลูกสาวแม่นี่เป็นเจสีทุกคนลูกสาวแม่นี่เป็นเจสีทุกคนลูกสาวแม่นี่เป็นชาติจทุกคนลูกสาวแม่แม่เ้็นม่แม่แมเดม่แม

แม่ขันใจกับจุกคอเอเสยคอเสยสมจูดเสยดีนอะเสยมบกจุอันลูกเอ้ยนใจทราบซึ่งแน่แนดเลยโอ้ยบอกหลังตัวกทิมกับเ่าเจียวทุกคอสูงซาดิลิยังไ่เลยเซลแซ่บป็ทุกอย่างลวอกพักายไปไป เอไม่แหงเด้อลูกหลานเด้อตอเด้อเด้อดาจะพูดูขอบใจมึขอขอบใจเด้อลูกหลาเอ้ยกาทำดีมายาบแม่กับแม่พะมาดีเด้อลูกหลามายาแมอยู่เรื่อยๆลเด้อลูกเด้อแม่ดีโมกดีใจหลายลูกเอ้เอาเมื่อเด้อลูกเด้อเมื่ออื่นลูกขึ้นยนต์ให้ลูกอันไปฮอดบ้านฮอซองเด้อลูกหลาเด้อให้เมื่อหอดเือนหอดสานลูกหลาอเอาบ